นี่ทำหน้าที่
จะเสร็จแล้วแหละครับ เป็นไงครับ
นิดนึงนิดนึง
แห้ง
เสร็จแล้ว
ยังไม่
แห้งแล้ว
คือท่อตัวนี้มันก็คือท่อที่ระบายน้ำที่มันมาจากข้างในอ่ะนะ
เสร็จ
ครับ
น้ำที่อยู่ข้างในก็ใช้ยาช่วยส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้ท่อมาระบายอีกส่วนหนึ่ง
อ๋อเพราะมันระบายออกมาเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่จริงๆถ้ามันออกมาดีจะได้ไม่ค้างข้างในนะ คือถ้าเราไม่ใส่ท่อมันก็จะขังข้างในให้เขาหูอื้อนะ
อืม
โอเคละพอละ พอละพอละ
อืม
นิ่งนิ่งนิ่ง
อ๋อคือท่อ
ถ้าเราแก้วหูมันไม่มีรูมันก็จะอัดอยู่ข้างในมันก็ หูก็จะอื้อนิดนึง